โอ๊ย
คุณระยะ คุณระยะเป็นอะไรไปเจ้าคะ
โอ๊ยข้า ข้ากลัวว่าถ้าคุณพี่กลับมาจากพระนคร คุณพี่จะมีเมียอีกคน
จริงหรือเจ้าคะ ผู้หญิงจากพระนคร
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นใครเจ้าคะ บอกอีฉันมาเถอะเจ้าค่ะผู้หญิงหน้าด้านคนนั้นเป็นใคร
ข้าไม่รู้จะพูดยังไง แต่ เองก็น่าจะรู้รู้อยู่
รู้อะไรเจ้าคะ
ก็ คุณพี่แลดูชอบนางอิ่มกับนางจวน ข้าไม่อยากจะบอกหรอกนะ วันที่มันสองคนไปทำความสะอาดห้องเอง คุณพี่ให้สบายแล้วก็ผ้าแถบมันไปตั้งหลายชิ้น
นางจวนกับนางอิ่ม
ซ้ำก่อนที่คุณพี่จะไปพระนคร คุณพี่ก็ดูอะไรอาวรณ์มันยิ่งนัก พูดก็พูดเถอะ ถ้าเองกับข้าไม่อยู่ ป่านนี้คุณพี่ก็คง
อีจวนอีอิ่มพวกมึงตาย
ทองเกลียว ทองเกลียว
ทำไมทองเกลียว
อีฉันจะเอามีดไปกระซวกท้องนางผู้หญิงหน้าด้านสองคนนั้น
อย่านะทองเกลียว
นางสองคนนั้นมันจะแย่งผัวเราคุณระยะจะห้ามอีฉันทำไมเจ้าคะ
ข้าไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต เอ็งลองคิดดูดีๆสิถ้านางสองคนนั้นตาย คุณพี่ก็คงเคี่ยนเอ็งตายตามไปด้วย และหลังจากนั้นคุณพี่ก็คงจะมีเมียใหม่ คงไม่ได้ถวิลหาอะไรอาวรณ์เองนักดอก ใจเย็นๆก่อนนะทองเกลียว
ค่อยยังชั่วหรือยัง
ขอบคุณเจ้าค่ะที่เตือนสติ ไม่เช่นนั้นอีฉันคงไปฆ่าพวกมันแล้ว
ช่างมันเถอะ ถ้าคุณพี่จะมีเมียเป็นนางอิ่มกับนางจวน เจ็บช้ำแค่ไหน เราก็ต้องอดทน
คนอื่นอีฉันจะไม่ว่าอะไรเลย แต่มันสองคนเหมือนน้องที่คลานตามอีฉันออกมา อีฉันยอมไม่ได้ที่มันจะใช้ผัวร่วมคนเดียวกัน
แล้วเองจะห้ามคุณพี่ได้ยังไง
ห้ามคุณหลวงไม่ได้ แต่อีฉันห้ามพวกมันสองคนได้
จริงนะทองเกลียว
จริงเจ้าค่ะ
ถ้าเองทำอย่างนั้นได้จริงๆมันคงเป็นบุญเป็นกุศลของข้าด้วย ข้าพูดจริงๆนะทองเกลียว ข้ายอมให้คุณพี่มีเองได้แค่คนเดียวเพราะถึงยังไงเองก็มาก่อนข้า ถ้าเป็นคนอื่น ข้าก็คงเจ็บช้ำทรมานใจตาย
นางผู้หญิงหน้าด้าน ขนาดมันสองคนมีคู่รักอยู่แล้วนะเจ้าค่ะยังคิดหวานเสน่ห์ใส่คุณหลวงอีก คุณระยาไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะ นอกจากเราสองคน อีฉันจะไม่ยอมให้คุณหลวงมีเมียเพิ่มอีกแน่ ใครที่มันคิดจะเข้ามาแย่งผัวของเรา มันต้องตาย
ถ้าทางนางทองเกลียวอ่ะมันยั่วขึ้นนะเจ้าค่ะ มันเชื่อคุณขาของเบาซะสนิทใจเจ้าค่ะ
พวกคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด โดยเฉพาะผู้หญิงที่หมกมุ่นแต่เรื่องพรรค์นั้นอย่างนางทองเกลียว พรุ่งนี้เองไปที่โรงครัว ถ้ามีเรื่องกันเมื่อไหร่เนี่ยเองรีบมาบอกข้า
ได้เจ้าค่ะเดี๋ยวเบาอ่ะจะไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าที่โรงครัวตั้งแต่ไก่โห่เชียวเจ้าค่ะ
นี่ของเอง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
พวกผู้หญิงหน้าด้านที่ชอบเป็นเมียน้อยคนอื่น ก็ต้องเจอเมียหลวงอย่างข้านี่แหละ
BUGABOOINTER